อ่ะสโล สโล
นี่คืออะไร ใช่ไหม ครับ
อ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆ เอานั่งดีๆ เออเหยียบกระเดื่องเหยียบกระเดื่องด้วยเหยียบกระเดื่องด้วย
ไม้เข้าไปไม่ได้
โอ้โหโอ้โห อ่ะส่งแฉส่งแฉ ส่งแฉแฉส่งแฉนู่นส่งแฉ โอ้โห ธรรมดาอะไรอ่ะ
ไปบนนี้เดินบนนี้ มาตีของ